สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้ผมไม่ได้มาสอนนะครับ แต่ผมมาสาธิตและแนะนำให้ดูนะครับผมนั่นก็คือการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมี User Remote เข้ามาที่เครื่อง Server นะครับ เราจะติดตั้งสคริปต์ Python ไว้ที่เครื่อง Server นะครับผมเมื่อมีคน Remote Desktop เข้ามาเนี่ยก็ให้แจ้งเตือน line จะได้รู้นะครับผมว่าใครเข้ามานะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่จะไม่ดูคลิปนะครับ ผมจะก๊อปโค้ดไปใช้งานนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมไม่ดูไม่ว่ากันนะครับ ผมก๊อปโค้ดไปใช้ได้เลยนะครับอ่าท่านใดอยากทำความเข้าใจมาลุยกันนะครับ ผมขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้ามา กดเข้ามา เดี๋ยวเราไปเอา Token ในกลุ่ม line ก่อนนะครับ ผมเพื่อที่จะส่งเข้าไปนะครับอ่าเมื่อกดลิงก์นี้ปุ๊บเราจะได้หน้านี้ใช่ไหมครับ ในของ Line Notify นะครับ เราล็อกอินให้เรียบร้อย ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผม ท่านใดล็อกอินเรียบร้อยแล้ว มาต่อกันเลยนะครับผม เดี๋ยวตอน coding เนี่ยผมจะช้าๆ ช่วงนี้ไวๆหน่อยนะครับผม อ่ะ ไปที่หน้าของฉันนะครับอ้าวล็อกอิน โอ้โห ผมทำไมยัง อ่า ผมมีหลายกลุ่มหลายแจ้งเตือนมากเลยนะครับผม อ่ะ อย่าไปสนใจนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับผม มาออก Token สำหรับผู้พัฒนานะครับผม กดออก Token ตรงนี้นะครับ เลือกกลุ่มที่เราต้องการนะครับ เลือกกลุ่มที่เราต้องการ ผมจะเพิ่มการแจ้งเตือนเข้าไปในกลุ่มนี้นะครับ ผมก็เลือกปุ๊บ ไฮไลท์หนึ่งครั้ง แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ชื่อตรงนี้คือชื่อที่จะใช้แจ้งเตือนตรงนี้นะครับ คือเปรียบเทียบเสมือนข้อความเริ่มต้นนะครับ ผมแจ้งเตือนรอยไถ ถ้าใส่แจ้งเตือนรอยไถก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ใส่ชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ ใส่ชื่อตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อใส่กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ กดออก Token ได้เลยนะครับ พอดีผมผมไม่อยากขอใหม่เนาะ ผมไม่อยากขอใหม่นะครับ ให้ทุกท่านกดได้เลยนะครับ แล้วเก็บ Token นั้นไว้ให้ดีนะครับ กลับมาขออีกครั้งไม่ได้แล้วนะครับ อ่า โอเค เมื่อออก Token ได้แล้วนะครับ ผมคอมเมนต์ไว้แล้วผมผมก๊อป Token มาวางไว้แล้ว มาไว้รออยู่แล้วนะครับผม อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับผม เชิญ Line Notify เนี่ยเข้าไปในกลุ่มนั้นด้วยนะครับ เชิญ Line Notify เข้ามาในกลุ่มนั้นด้วยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ตรง invite invite friend นะครับผม ก็เชิญ เชิญ Line Notify เข้ามานะครับ เป็นอันจบขั้นตอนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า จบขั้นตอนในส่วนของ Line นะครับ ได้ Token เชิญ Line Notify เข้ากลุ่มต่อไปนะครับ Token เราเราคอมเมนต์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะได้ใช้กันนะครับ อ่ะ มาในส่วนการ coding นะครับผม หัวข้อที่สองนะครับ ติดตั้ง Module นะครับ ใช้แค่ สอง ตัวนะครับผม นั่นคือตัว request กับ pyinstaller นะครับ เพื่อที่จะทำให้ครับเป็นตัว exe เนาะ จะได้รันง่ายๆนะครับ อ่ะ ติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเลยนะครับ วิธีติดตั้งนะครับผมก็ Pip install requests นะครับผม แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยอีกตัวหนึ่งได้เลยนะครับ S T A L L E R pyinstaller นะครับสองตัวนะครับ request กับตัว pyinstaller นะครับ เรียบร้อย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา coding กันนะครับ เดี๋ยวเรามา coding กันนะครับ ท่านใดอยากทำความเข้าใจนะ ถ้าท่านใดเข้าใจอยู่แล้วก๊อปโค้ดไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะ มา coding กันนะครับ import สอง Module เข้ามานะครับผม import ตัว request เข้ามา กับตัว pyinstaller เอ๊ะ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องไม่ต้องเอาเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้รันตอนเปลี่ยนเขาเป็น exe นะครับผม เรียบร้อยตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเขียนเป็นฟังก์ชันดีกว่านะครับ เขียนเป็นฟังก์ชันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ฟังก์ชันนี้กับทุกๆโปรเจกต์เลยที่มีการแจ้งเตือนนะครับอ่าสร้างฟังก์ชันมาหนึ่งฟังก์ชัน ชื่อว่า notify แค่นี้ก็ได้นะครับ แค่นี้ก็ได้นะครับ parameter ว่างไว้ก่อน ว่างไว้ก่อนนะครับผม โอ้โห ไม่ใช่ JavaScript นะครับ ไปเขียน ไม่ใช่ไปเขียน ผมเขียน JavaScript ประจำนะครับ ผมจะ arrow function ตลอด เดี๋ยวเรามาสร้างตัวแปรเอาไว้เก็บข้อมูลกันก่อนนะครับผมหนึ่งเลยนะครับ Token คือ Token ที่เราได้มาจาก line เมื่อสักครู่นี้นะครับผม ผมมี Token ของผมตรงนี้ อันนี้ของกลุ่มผมนะ อย่าลอกนะ ถ้าท่านใดก๊อป Token ผมไปใช้ก็จะส่งมาที่กลุ่มผมเองนะครับผม อ่าสองนะครับผมหนึ่ง Token ไปแล้วสองนะครับผม URL เดี๋ยวผมตั้งเป็น uri แล้วกันนะครับผม เอามาจากไหนล่ะ เอามาจากไหนล่ะ URL เนี่ยนะครับ เขาจะมี Line Notify เขาจะมี Document ให้เราอ่านอยู่นะครับ เขาจะมี Document อยู่นะครับผมเลื่อนลงมา Notification Post อ่า นี่เขาจะให้เราโพสต์มาที่ URL นี้นะครับ เราก๊อป URL นี้มาเลยนะครับผม ปึ๊บสองอย่างแล้วนะหนึ่ง Token สอง URL นะครับผม เราตั้งชื่อว่า uri เนาะ ต่อไปนะครับ header header นะครับผม ตรงนี้จะสร้างเป็นอ่าเป็น object นะครับผม เขาต้องการอะไร Line Notify เนี่ยเขาต้องการ header อะไรนะครับผม เขาต้องการ Authorization เห็นไหมครับ request method เขาต้องการ Authorization เราก็ใส่ให้เขา Authorization เท่ากับอะไร นี่ นี่ตัวนี้นะครับผม เว้นวรรคตามด้วย Token เห็นไหมฮะ ตัวนี้เนาะ เว้นวรรคโอเค เว้นวรรคตามด้วย token token เราสร้างตัวแปรไว้แล้วนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ผมก็บวกเอาเอาตัวแปรมาวาง โอเค ได้ header ต่อไปนะครับผมข้อความ เลื่อนมาดู ข้อความเขาต้องการเขาต้องการ key เป็น message นะครับผมแล้วก็ตามด้วย string นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราสร้างสร้างตัวข้อความสร้างมาง่ายๆว่า msg ก็ได้ ตัวแปรมา msg นะครับ เป็นเป็น object เหมือนกันนะครับ เขาต้องการอะไรนะ ต้องการ message เนาะ ผมขออนุญาตก๊อปมาแล้วกัน message นะครับผมเท่ากับอะไรก็คือข้อความที่เราต้องการส่งนะครับผม อย่างผมจะ fix fix เป็นอ่า Server เครื่องที่จุดจุดจุดมีการ remote desktop ก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่ข้อความของเรานะครับ ว่าเราอยากให้เขาแจ้งเตือนอะไรนะครับ ตรงนี้คือเป็น string ได้เลยนะ คือข้อความที่จะส่งเข้าไปใน line นะครับ โอเค น่าจะครบนะครับผม เดี๋ยวเรามาเรียกใช้ตัวนี้กันนะครับ วิธีเรียกใช้เดี๋ยวสร้างตัวแปรมารับ หนึ่ง ตัวนะครับ ผมก็ใช้ชื่อว่า re res rep แล้วกัน resp แล้วกัน ย่อมาจาก response นะครับผม เท่ากับนะครับ เท่ากับตัวแปร request ของเราเนี่ยนะครับ Module ที่เรา import มาเนี่ยนะครับผมจุด method post นะครับ method post เนาะส่งส่งข้อมูลไปเนาะ method post เห็นไหมฮะเขาให้เราส่งเป็น post ไปนะครับ ส่งไปที่ไหนนะครับ ตัวแรกนะครับผมคือตัว ยู อาร์ แอล นะครับ เราสร้างตัวแปรไว้แล้วคือ uri นะครับ ตัวที่สองนะครับผม header นะครับ h e a d e r s นะครับ เท่ากับตัวแปร header ของเรา ตัวต่อไปนะครับคือ data เท่ากับ msg ที่เราสร้างไว้คือข้อความนั่นแหละ ผมอยากให้ลองรันดูอีกรอบอ่าผมอาจจะไปไวไป เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองรันดูหนึ่งรอบ อืม นิ่งๆนะ นิ่งๆนะ อ่ะ รันดูอีกหนึ่งรอบสิ เอ๊ะ นิ่งเว้ยโอ้โห มันก็ไม่แปลกนะครับที่จะนิ่งนะครับผม สร้างเป็นฟังก์ชันแต่ยังไม่ได้เรียกใช้เขาเลยนะครับผม ก็ notify ตรงนี้ แม่ ทำผมหน้าแตกอีกแล้วนะครับผมประจำเลยนะครับผม อ้าว run ดูอีกรอบหนึ่งไว้หน้ากันบ้างนะครับผมอ้าวมาแล้ว มาแล้ว <laughs> มาแล้วนะครับผม Server เครื่องที่จุดๆๆมีการรีโมท มาแล้ว สุดยอดนะครับสุดยอดเรียบร้อยนะครับผม แต่เดี๋ยวเราทำให้มัน dynamic หน่อยไหม จริงๆก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้มีค่าเท่ากันนั่นแหละนะครับมาเปลี่ยนข้อความตรงนี้อยากไปไว้เครื่องอื่นก็มาเพิ่มตรงนี้ นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ อ่ะ อ่าเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนโค้ดตรงนี้กัน ให้กลายเป็นจาก .python เนี่ยเป็น exe นะครับก็ไม่ยากนะครับผมผมได้คอมเมนต์คำสั่งไว้แล้วนะครับผม เบื้องต้นเนี่ยให้เราไปที่งานที่โฟลเดอร์งานของเราก่อนนะครับ ไปที่โฟลเดอร์งานของเราก่อน เห็นไหมโปรเจกต์ผมมีมากมายเลยนะ จะเป็น notify remote desktop เนาะตัวนี้เนาะ ที่อยู่ที่เก็บไฟล์ที่ผม coding ตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะแปลงเขาเป็น exe กันนะครับ เปิด command ที่ผ่านนี้ขึ้นมานะครับวิธีเปิด command ของผมก็มาคลิกที่ address bar ตรงนี้นะครับแล้วก็ cmd ผมก็จะได้ผ่าน อ่ะวิธี แปลงเป็น exe ก็ง่ายมากนะครับพิมพ์ว่า pyinstaller i n s t a l l e r ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับผมชื่อไฟล์อะไรล่ะโอ้โหยาวเหยียดเลยทีนี้ notify remote desktop py นะครับผมตามด้วย option นะครับผมนั่นคือ one file ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเขาจะมาโอ้โหเยอะเลยนะ <laughs> กับตัว Windows นะครับเปิดแล้วก็ปิดไป O W O E D อ้าว รันหนึ่งรอบนะครับผม ระหว่างนี้นะครับผมวิธีที่จะให้เขารันเมื่อมีการรีโมทเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเปิด Task Schedule รอนะครับผม Task Schedule เนาะ Windows Task Schedule นะครับให้เราเปิดตรงมุมล่างซ้ายแล้วก็พิมพ์ว่า T A S แค่นี้ก็มาแล้วนะครับ Task Schedule เนี่ยนะครับผม Task Schedule นะครับผมกดเข้าไปนะครับ เขาเขามี option หลายอย่างนะ แต่เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวเอาเป็นการ Remote Desktop นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูไฟล์ก่อนเนาะ เราได้โฟลเดอร์มาเยอะแยะเลยนะครับไฟล์ exe ของเราอยู่ในโฟลเดอร์ dist นะครับโฟลเดอร์ dist ตัวนี้นะครับผมอลอง run ดูลอง double click ดูนะฮะ ลอง double click ดูนะ อ่าใช้งานได้ค่อยใจชื้นหน่อย ค่อยใจชื้นหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสร้างให้เขารันตอนที่ถูกรีโมทมานะครับ เอาไปติดตั้งไว้ที่เครื่อง Server นะ เครื่องที่ต้องการเช็คกันนะครับผม เมื่อเราก๊อปไฟล์ exe ไปไว้ที่เครื่อง Server แล้วนะครับ เรามาตั้ง Task Schedule ให้เขานิดหนึ่งนะครับอ่าให้เรามา new งานใหม่นะครับผม create task ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะด้านขวา create task ผมเอาอันนี้เลยก็ตั้งการตั้งชื่อแล้วแต่เรานะครับ ผมก็เอา notify notify remote desktop โอเค หัวข้อแรกแค่นี้นะครับหัวข้อต่อไป trigger นะครับ trigger เดี๋ยวเรา new ขึ้นมา new ขึ้นมา ก็คือเราจะให้เขาทำสคริปต์นี้ เราจะให้เขารัน task เนี้ยนะครับ ตอนไหนนะครับ เขาจะมี begin task ตรงนี้ ให้เราเลือกเป็น on connection to user session ตัวนี้นะครับ คือการรีโมท เมื่อมีคนรีโมทเข้ามานะครับ ผมว่ากดปุ๊บ option อย่างอื่นไม่ต้องปรับนะครับ ผม any user ทุก user เลยนะครับผมอ่ากดโอเคนะครับปุ๊บ เสร็จในส่วนของ trigger ต่อไปนะครับ action นะครับ action รันอะไรให้เขาทำอะไรนะครับ กด new ขึ้นมา กด browse หาไฟล์ exe ของเรา เราจะเอาวางไว้ที่ไหน กด browse หาตรงนี้นะครับผมกดเลยปุ๊บ เช็ค network ไม่ใช่ อันนี้หัวข้อที่แล้วนะครับผม รอบนี้เราจะเช็ค notify remote desktop นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ dist นะ notify remote desktop กดโอเค กดโอเค โอเค เสร็จแล้วนะครับผม ready เรียบร้อยนะครับ ได้ไหม เดี๋ยวเราดูกันนะครับผม ผมจะใช้อีกเครื่องหนึ่งรีโมทมาที่เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดู ไอ พี ก่อนนะ ผมลืม หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดสองศูนย์สองแปดอ่ะโอเค ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ไม่รู้เมื่อกี้โดนลบไปหรือยังนะฮะ ผมจะลองรีโมทก่อนเนาะ ถ้ามีคนรีโมทมาในเครื่องนี้โมงเก้านาทีนี่นะ เฮ้ย ได้นะ เข้าท่าอยู่นะ ข้อความเก่าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองรีโมทมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเครื่องที่ถูกรีโมทเนี่ยจะต้องถูก lock screen นะครับ เดี๋ยวผมจะรีโมทตรงนี้นะ อีกเครื่องหนึ่งเราดูนะครับผม อ่าได้นะ เดี๋ยวผมขอดูอ่านหน้าจอผมหน่อยยังทำงานอยู่หรือเปล่า อ้าวยังทำงานอยู่โอเค เสร็จนะครับผมสำหรับการให้เครื่อง Server แจ้งเตือนเมื่อมีคนรีโมทเข้ามานะครับผม เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยหรือว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมสามารถรู้ได้แล้วว่า ไอ พี ไหนสามารถที่รีโมทเข้ามานะครับ แต่ไม่ใช่ใน อี พี นี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีขั้นตอนอยู่นะครับ ในการเขียน Python นี่แหละ ไปอ่าน Event Log ของ Windows นะครับ รู้ถึงขนาด ไอ พี เลยนะครับ ผมว่าใครเป็นคนเข้ามานะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถัดไปหลังจากนี้นะครับผม โอเคนะครับก็เป็นการแจ้งเตือนง่ายๆนะครับ ด้วย Line Notify ด้วยการเขียนสคริปต์ Python เนาะ ง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ผมไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ